ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปสยามเอาท์เล็ตกันนะครับ ก็ อันนี้คือเอ่อมาที่รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์ มักกะสันนะครับ แล้วเดี๋ยวเดินทางไปที่สถานี แอร์พอร์ตลิงค์ ลาดกระบังกัน เพื่อที่จะเดินทางต่อไปสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในสถานีมักกะสันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกดซื้อตั๋วกัน จุดบริการจำหน่ายตั๋วอยู่ด้านหน้า
ตรงไหน
ลาดกระบังสองคนดิ กดสองคน
ยังไม่ทันกดเลย กดตรงไหนนะ
หกสิบบาท อู้ คนละสามสิบบาทเลยเหรอ มักกะสันไป มักกะสันไป ลาดกระบัง
กระดุม
ทุกคน กดสถานที่ที่จะไป กดจำนวนคนนะ มันก็จะขึ้นให้ แล้วก็หยอดเหรียญด้านข้างนะครับ อีกสองบาท อีกหนึ่งบาท เย่ได้แล้ว ป้องลอง
มันดังอย่างนั้นเหรอ
มันดังมันดังว่าป้องล่องได้มาแล้ว ไป ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนชั้นชาลาหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะเดินทางจากมักกะสัน นี่มันมีเป็น พญาไทราชปรารภมักกะสันรามคำแหงหัวหมากบ้านทับช้างลาดกระบังแล้วก็สุวรรณภูมิ เราจะไปลง ลาดกระบัง เดี๋ยวรอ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 รถไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบน สถานีมักกะสันนะครับ แอร์พอร์ตลิงค์นะครับ ก็จะ feel นี้มีพัดลม ให้บริการอยู่ เดี๋ยวเรารอรถไฟมา ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีลาดกระบังแล้วนะครับ อีเลย ลาดกระบัง ชันชลาหนึ่งนะเดี๋ยวเราเดินลงไปฝั่งด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะไปดูก่อน เขาบอกว่าต้องนั่งรถสองแถวไป แต่ว่าเราไม่รู้ว่าสองแถวอ่ะจะมา <laughs> บ่อยหรือเปล่าหรือว่ายังไงเนาะถ้าซื้อว่าไปสองแถวไม่ไม่ได้ก็อาจจะแท็กซี่ต่อไปนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แล้วนะ เพราะว่าเออเราไปลำบากไม่ได้นะทริปนี้โปโป้มาด้วยต้องไปสบายๆหน่อย ตอนนี้เราลงมาชั้นล่างแล้วนะครับนี่เป็นทางออกนะครับทางออกถนนร่มเกล้านะครับ เดี๋ยวเดินตรงนี้แล้วแล้วก็ไปดูรถกันว่ารถสองแถวจะมีหรือเปล่า อยากไป เดินเล่นสุวรรณภูมิเนาะ <laughs> ไปเดินเล่นสนามบิน เฮ้ยตอนนั้น
เหมือนเราไปกินข้าวร้านนั้น
แต่ว่าเคยไปอันนั้นแล้วใช่ไหมอะไรว่าตลาดตลาดหัวตะเข้เคยไปแล้วใช่ไหม
ยัง
อ้าวยังไม่เคยไปหรอ
เคยไปแต่บ้านศิลปิน
อ๋อ เดี๋ยวเดินเดินไปตรงนี้ เดินลงตามเข้าไป เร็วเร็วเร็วรถออกรถรถออกรถออกเอาวิ่ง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  ตึงตึงตึงวิ่งนี่ไงนี่ไงนี่ไงสยามพรีเมียมสยามพรีเมียมสามสามสาม ขึ้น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  โอ้ย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตแล้วนะครับ อันนี้เรามาด้วยรถสองแถวนะฮะนู่นรถสองแถวเขาก็จะมาส่งเราที่ตรงวงเวียนทางเข้านะครับ ก็รถสองแถวจะเป็นเลขสามสามสามนะครับ ก็คือมองไว้เลยว่าสามสามสามก็จะเขียนว่าหัวตะเข้สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตแอร์พอร์ตลิงค์นะฮะ ก็คือเนี่ยมาเข้าทางเข้าที่สี่ทางเข้า entrance D นะครับ ทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในนะครับบริเวณน้ำพุนะก็จะมีร้านสตาร์บัคนะครับมีร้านต่างๆมากมายเลยอันนี้ชาตามือบอนชอนมีร้านของกินต่างๆอยู่นะครับถ้าสมมติใครมาหิว <laughs> สามารถที่จะกินข้าวได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราก็น่าจะหากินข้าวอะไรกันแถวนี้แหละนี่มี BreadTalk ด้วยมีแบบว่าร้านขนมปังอย่างนี้ด้วยนะฮะเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนนะคือเอ่อ <laughs> เราอยากได้กระเป๋าอะไรเงี้ยนะกระเป๋ากระเป๋าเป้ใหม่เพราะว่าเราแบบเวลาที่เดินไปไหนก็ตามเนี่ยไปทำคลิปไปถ่ายคลิปอะไรเราก็จะแบบเอ่อพกพวกแท็บเล็ตพกเอ่อ power bank พกกล้องอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องใช้กระเป๋าแบบ support หลังแล้วก็กระเป๋าใบใหญ่พอสมควรนะตอนนี้คือกระเป๋ามันใบไม่ใหญ่ ก็เลย เอ่อมาลองมาดูที่สยามพรีเมียมอุ้ยอันนี้มีแบบมี shuttle bus นะครับ shuttle bus ก็จะมีที่สยามพารากอนเนาะอ๋อรู้สึกว่าเขาจะเสียค่าบริการเนาะ เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท for one way นะถ้าไปกลับน่าจะสามร้อยนะจากสยามพารากอนนะ สยามพารากอนเอ่อมาสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะ อันนี้ก็คือเป็น เวลาแต่ว่าถ้าจะมาแบบเรานะก็ราคาถูกกว่าเนาะก็ <laughs> ค่ารถไฟ เอ่อคนละสามสิบนะครับค่ารถไฟสามสิบค่าอันนี้มาสิบบาทก็ประมาณสี่สิบบาทสี่สิบบาทไปกลับแปดสิบบาทก็จะถูกกว่า ไปเราเราเดินดูตรงนี้ก่อนนะปะเดินด้านนี้ก่อนก็ได้นี่ไงชาตามือที่บอกว่าเขาอันนี้ ลองเดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศก่อนนะว่าอะไรเฮ้ยมีรองเท้าด้วยทุกคน รองเท้า โอ้หาแบบเรามาดูเสื้อผ้าดูกระเป๋าเนี่ยเสื้อผ้าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเยอะแยะวาโก้ก็มีนะฮะ อืมอันนี้เป็นเอาเลทอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ดูยี่ห้อนะเราก็จะแบบบางบางยี่ห้อเราก็ไม่รู้จัก <laughs> เอาจริงๆคือเราก็ไม่ได้แบบว่าใช้ เอ่อสินค้าหลากหลายยี่ห้อขนาดนั้นเนาะซาบีน่าอ่าแต่ซาบีน่ารู้เฉยเลย <laughs> นี่อ่ะคือมีรองเท้ามีอะไรนะห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะครับ คิปลิงเอาเลทโอ้นี่คิปลิงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ คิปลิงเอาเลทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูม่าก็ลดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพูม่าดีกว่านี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยดูพูม่าก่อนดูดูพูม่าก่อน อันนี้ก็คือเดินมาโอ้ยอันนี้คือเป็นแบรนด์กีฬาแบบที่เอ่อที่คนก็นิยมเหมือนกันนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่ด้านนู้นก็มี บรรยากาศดีแบบเดี๋ยวเราไปดู Adidas ดีกว่าทุกคน เอาเลท Adidas นะครับอยู่ตรงนี้นะก็อาจจะแบบดูเฮ้ยแชมเปี้ยนอยู่ฝั่งด้านนู้นก็อาจจะแบบดูสินค้าอะไรเล็กน้อยคือใจอ่ะอยากได้กระเป้อย่างเดียวเพราะรองเท้าเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ เป้อะไรบ้างนะครับเฮ้ยด้านนู้นเสื้อแชมเปี้ยนนี่เลยเอาเลท ฝั่งตรงข้ามกับ Adidas ก็คือเป็น Nike นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู Nike แต่ว่าด้านในเราอาจจะไม่ได้ให้ดูบรรยากาศลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็เดินมาทางฝั่งนี้นะครับก็จะมีร้าน Converse Watsons อะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมีร้านค้าหลากหลายอยู่นะของกิน เค เอฟ ซี ก็อยู่ด้านหลัง Amazon Starbucks อะไรก็มีนะฮะถ้าสมมติว่าใครมาถึงปุ๊บอยากกินอะไรก็ลองแวะมาได้ อันนี้เป็นจุดนั่งพักผ่อนของเอ่อเด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนาะ มีร้านค้าต่างๆนานาเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นๆดูนะ คือเนื่องจากว่าด้านในร้านเราจะไม่สามารถถ่ายออกมาได้นะทุกคนก็คือ <laughs> ให้ดูประมาณนี้เนาะให้ดูบรรยากาศโดยรอบแล้วกันเนาะด้านในคือมันจะเป็นแบบสินค้าของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบสามารถถ่ายออกมาให้เห็นได้ทั้งหมดเนาะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ โดยรอบนะครับซึ่งตอนนี้อุ้ยนี่มีกระเป๋าด้วยอุ้ยไปซื้อเอนเดโลเฉย <laughs> อันนี้โลพี่ข้างนอกก็หลายบาทอยู่นะ นี่ด้านในนี่มีกระเป๋าสะพายมีเป้สะพายอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่ อันนี้ก็ อ๋อนี่ Cotton On เฮ้ยมีอะไรมีแบบของมือถือด้วยเดี๋ยวค่อยมาวกวกมาดูของมือถือไปดู Cotton On ก่อน ทุกคนราคาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวเข้าไปกันนะ ออกมาจากร้านแล้วนะครับ Arrow จี คิว นี่มีแบบว่า Swarovski เออ จี คิว ไม่มีใครเลยลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋ออยู่ข้างในเต็มเลย ว่าไป เนี่ยอันนี้ก็อะไรอีกไม่รู้นะทุกคนอันนี้ก็นี่เราเดินมารอบๆแล้วนะเดินมาวนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นต่อเนาะ แต่นู้นเป็น Eve and Boy อุ้ยน้องหมู น้องหมูขยะ คือใส่กระป๋อง ใส่ขวดพลาสติกโอ้ยหนู Eve and Boy ด้านนี้มีไทย เอส เอ็น พี ด้วยนะครับแล้วก็ร้านค้ามากมายหลายอย่างเนาะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูด้านนี้ก่อนว่าจะมีอะไรอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นร้าน Eve and Boy ยังยาวๆอยู่ อันร้านนาฬิกาตรงนู้นก็มีนะ Jubilee เป็นเพชรนะครับ ด้านนี้มาแบบ เป็นเครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรต่างๆนานา อันนี้ อ๋อหลายอย่างอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวลองเดินโอ้โยเกิร์ต ร้านของกินเขาก็จะมีเป็นแบบร้านเล็กๆเป็นรถ food truck อยู่อย่างนี้นะครับก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างการทางเดินแล้วก็เดินดูไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ อุ้ยหนุนโค้ด Calvin Klein เนี่ย ซื้อกระเป๋า Kate Spade Coach เอาไปซื้อกระเป๋าโค้ดเลยไหม กระเป๋า อันอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ขึ้น ดู เดินเข้าไปดูไหมหรือว่าไง โอ้โห วิมาจากขอบ Versace เนี่ย Burberry เนี่ย นี่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวดูก่อน ดูดูเฉยๆนะดูแต่ตามือจะต้องของจะเสีย พวก Burberry เขามี นี่ เล่นอ๋อนี่กระเป๋ากระเป๋าเป้ อ๋อ Longchamp ก็มี บอส ทุกคน โอ้นี่แถวนี้จะเป็นแบบแบรนด์ แต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากเนาะ นี่นี่นี่ประมาณนี้นะครับ ไปไม่รอเลยทีเดียวไปไม่รอเลย จิมมี่ชู อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูก่อนเนาะเพราะว่าเราอ่ะต้องการกระเป๋าสะพายหลังที่จะสามารถที่จะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ปะเดี๋ยวต้องการกระเป๋าสะพายหลังเพื่อได้ไหม อันนี้คืออะไร อุ้ยเดี๋ยวละคอสอยู่ฝั่งนู้น อุ้ยมีสวนสาธารณะตรงนี้ให้เดินด้วยนะทุกคนลองชอมแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย ตอนนี้เราซื้อกันมาเรียบร้อยนะครับนี่ได้กระเป๋าเป้มาแล้วหนึ่งใบ นะ แล้วก็ แล้วก็มีกระเป๋าตังกับกระเป๋า สะพายเล็กๆอันนี้อะไรอ่ะ Food Center ไงอุ้ยทำไมเขาเงียบจังอะ Food Center ทำไมเงียบจังอะ
แต่ก็เปิดนะ
เปิดแต่เงียบเอาไปดู Food Center ดีกว่าเอาไปหาของกินสิบโมงถึงสามทุ่ม ตอนนี้เราอยู่ด้านในของ Food Center นะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวนะทุกคนก็เดี๋ยวไปเดินดูก็ซื้อแล้วก็เดินไปนั่งนุ่นแต่นั่งข้างนอกมันจะร้อนไหม feel มันจะ ไม่มันแบบอยู่ใกล้ๆกับกระจกมันก็จะร้อนไงก็ภูเก็ต นี่ร้านข้าว กินอะไรดีมีร้านข้าวอยู่นะมีศูนย์อาหารอยู่นะทุกคน วิ่งมีข้าวมันไก่มีก๋วยเตี๋ยว กินข้าวมันดีกว่า นี่คือ Oasis อ๋อนี่คือแบบร้านน้ำนะเรามาซื้อน้ำนะครับไปแลกการ์ดแล้วก็ไปเดินหาของกินได้นะ ร้านข้างนอกก็มีแต่ว่ามันก็มีกับพวก เค เอฟ ซี พวกเอ่อร้านเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าใครจะกินข้าวก็แนะนำให้มาที่ศูนย์อาหารของเขาดีกว่าเนาะมัน มันก็มีกับข้าวหลายอย่างเนาะ สบายๆอู้เจ็ดสิบบาทอู้นี่
เพราะว่ามีไข่ด้วย
จานละแปดสิบ อู้
เยอะอยู่นะ
มันก็ได้เยอะอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่นี่น่ากินมากเลยเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นๆกันต่อ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งกันเรียบร้อยนะครับก็มายืนรอรถเหมือนเดิมเนาะตรงบริเวณวงเวียนตรงนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่ไม่ทันรถนะเห็นรถเขาวิ่งออกไปก่อนหน้าก็ต้องรอคันถัดไปนะครับอยู่ตรงบริเวณทางเข้าดีนะครับ ได้ ตอนนี้รถมาแล้วนะครับรถมาแล้วเราก็เดี๋ยวเรานั่งไปที่ Airport Link เอ่อลาดกระบังนะครับ เดินทางกลับกัน นี่ ถ้าใครมาก็มารอที่ Entrance D นะครับตรงประตูทางเข้าทางออกดีนะ เขาก็จะมารอตรงนี้ตรงวงเวียนนะ เดินทางกลับแล้วทุกคน นี่ได้ของที่ต้องการแล้วเราก็กลับบ้าน <laughs> มาจนอยู่จนจะหกโมงแล้วเนี่ย อุ้ย ไป ไปเดินทางกลับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ Airport Link ลาดกระบังนะครับ ตอนนี้เรานั่งรถจากสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตมาถึงที่บริเวณจุด จอดรถนะครับ เนี่ยด้านหน้าของเรานั้นจะเป็น Airport Link นะครับถ้าสมมติว่าใครมาก็เนี่ยเดินออกจาก Airport Link มาแล้วก็เลี้ยวมาทาง มาเลี้ยวซ้ายเนาะเดินออกมาเลี้ยวซ้ายเนาะเนี่ยตรงนั้นอ่ะเป็นจุดขึ้นรถนะครับ แล้วก็ตรงยาวไปเลย นั่งจนสุดทางเลย เขาจะไปส่งใน Airport Link แล้วก็ตอนขากลับก็รอรถจากจุดที่เราลงนะครับแล้วก็มาถึงตรงจุดนี้เลย อันนี้เมื่อสัก เมื่อเมื่อตอนนั้นเราขึ้นรถแถวๆเนี้ย ตอนขากลับแล้วก็มาลงตรงจุดเดิม เดี๋ยวข้ามถนนไปฝั่งทางนู้นกัน ไป เดินกลับทางเดินกว่าจะกว่าจะนั่งรถมาถึงชั่วโมงกว่าแล้วมั้งนะ
อาจจะแวะที่ไม่ได้ละ
เออแวะที่อื่นไม่ได้ไปแวะวัดลาดกระบังก็ไม่ได้เพราะว่ารถติดมากกว่าเราจะออกมาถึงตอนนี้ก็ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ วาย ออกมาตั้งแต่ห้าโมงกว่าปะ เฮ้ยไม่ใช่สิออกมาหกหกโมง มาถึงหนึ่งทุ่ม กว่าจะกลับมาถึงทุกคน นี่เลยสถานีลาดกระบังนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้กลับไปที่บ้านนะครับก็จะไปลงที่มักกะสันแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าใต้ดิน กลับไปบ้านกันนะครับแต่ว่าถ้าใคร จะไปรถ บี ที เอส นะครับก็คือนั่งไปลงพญาไทเนาะ หลังจากนั้นพอไปถึงพญาไทปุ๊บก็ค่อยต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส
ได้เหลือข้างบนหรอ
ใช่ อุ้ย อุ้ยน้ำ
นั่นแหละ
ตอนนี้นั่งรถไฟแอร์พอร์ตลิงค์มาที่สถานีมักกะสันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อันนั้นคือฝั่งที่ไปสุวรรณภูมินะครับ วิ่งมาแล้วเนี่ยเห็นรถไฟไหม ฟึบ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 รถไฟนี้เป็นรถไฟที่มีความเร็วอยู่สูงสุดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือความเร็วเท่ากับรถไฟลาวเลยนะ ที่เขาบอกว่าเป็นความรถไฟความเร็วสูงอะ่ะ เนี่ย มันเป็นของเราก็คือวิ่งเท่ากันอะหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน แต่นี้มันเป็นความเร็วปานกลางนะ ตอนนี้เราก็ลงมาจาก Skywalk แล้วนะครับ ที่สถานีแล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าไปที่ เอ็ม อาร์ ที นะครับ อันนี้ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีประตูหนึ่งนะครับ เวลาใครจะมาหรือว่า กลับจากสนามบินก็มาเดินลงประตูนี้กันหมดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบวิธีการ <laughs> บรรยากาศการพาไปสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับ ที่ การนั่งรถ โดยการนั่งรถสาธารณะเนาะก็รถไฟฟ้าแล้วก็บวกรถสองแถว ก็จะตกอยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ประมาณไปกลับแปดสิบบาทครับ ก็จะคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าเรานั่งรถของสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตจากสยามพารากอนนะไปกลับสามร้อย ถ้าเราขึ้นรถแกร็บก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยบวกบวกประมาณนี้นะครับ ไปกลับก็น่าจะสามร้อยนั่นแหละ อันนี้ก็แค่แปดสิบเนาะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะครับ